อันนี้เป็นภาพหายาก ปกติเวลาหลวงปู่สุข
อืม
ท่านจะปลุกเสก อะไรสักอย่างให้กับลูกศิษย์ลูกหา
ครับ
อย่างมากก็จับรูปคำ
ครับ
หรืออย่างดีก็เป่า
ครับ
แล้วก็ยื่นให้เลย
อ๋อ
แต่ภาพนี้เป็นภาพที่กำลังลงเหล็กจานแผ่นโลหะ ซึ่งเป็น เป็นแผ่นโลหะที่เอาไปทำชนวนสำหรับสร้าง พระกิ่งพนมรุ้งกับเหรียญสารพัดนึกของหลวงพ่อทิพย์ธรรมนิยโกข้างหลังเจ้าของเก่าท่านบันทึกไว้ครับ
อ๋อ โอ้โห คุณผู้ชมรูปนี้ไม่ธรรมดาครับ
คือคณะจัดสร้างพระกิ่งพนมรุ้ง
ครับ
เขาขอให้ท่านช่วยลง อักขระเลขยันต์บนแผ่น
ครับ
แผ่น แผ่นโลหะครับเขาเรียกเอาไปทำชนวนสำหรับการหล่อพระกิ่งหรือการสร้างเหรียญสารพัดนึก
ครับผม โอ้โห อ่ะ คิดดูแล้วกันง่ายๆ หลวงพ่อทิพย์เก่งขนาดไหนอ่ะ
ครับ
แล้วหลวงปู่สุขอ่ะ
ได้มวลสาร
เก่งขนาดไหน
เพิ่มเข้าไปอีก
แล้วหลวงปู่สุขมาจานให้
ใช่ครับ
เหรียญสารพัดนึก ใครจะเก็บก็เก็บนะครับ <laughs> ต้องรีบเก็บนะ
อ่า เหรียญสารพัดนึกกิ่งพนมรุ้งครับ <laughs> ด้านหลังให้กล้องโค้ดดูก็ได้ครับเขาจะบันทึกไว้
ครับ ก็ไม่อยากจะบอกว่าก็มีแล้ว <laughs> ครับ นี่พิเศษอีกครับ พิเศษก็คือข้างหลัง มีการเขียนชัดเจนเลยครับ เดี๋ยวผมอ่านให้ฟัง ข้างหลังเขียนว่าหลวงปู่สุขธรรมโชโตอายุ เก้าสิบสี่ ปีแห่งวัดโพธิ์ทรายทอง อำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์ กำลังลงแผ่นยันในแผ่นโลหะที่นำมาหล่อพระกริ่งพนมรุ้งเมื่อวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยสิบห้า เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีเลิกหล่อ